ไหนลูก
Det är så jävla
เดี๋ยวป๊าป๊าไปรับไทสันมาโอเค
Ta mot kanten så här och drar.
มีโอ
Inte baksnus där.
เดี๋ยวป๊าป๊าไปรับไทสัน ฮ้อนฮ้อน ร้อนมากบ้านป้าแอนนา โอ้
Nu måste jag ha mina glasögon för jag ser inte vad det står här. Vad händer med musiken?
Asa Peter står det.
Men nu är det shuffle på den där.
เดี๋ยวป๊าป๊าไปรับไทสันมาอีกแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อ เพราะว่า
Ja, var den inte på shuffle?
เราไปรับหมาจากเขาไปแล้วจ้าน้องลูนา
Nu ska jag se, det här är övre.
น้องลูนาวัน คริสต์มาส
Sätter den på.
อะไรนะ
Ja.
บิดแต่ บิดมันกัดหนูเหรอคะ
Det här är undre. Den sätter vi på.
แล้วว่า น้องหนูแสดงว่าน้องหนูนาชอบ ขนใช่ไหมชอบขนหมาใช่ไหมชอบขนใหญ่ๆแบบเยอะๆอย่างนี้เหรอ มันคันค่ะมันคัน
Ja, jag gav upp när jag gör snygga former så jag tar två ägg.
หมา คัน เดี๋ยวเอาหมาอีกตัวหนึ่งให้ไทสันไหมอะหมาจะได้แฟนจะได้มีเพื่อน แม่ก็มักลูกก็มักคือกันอีตัวมา มีทั้งแม่ทั้งลูกมันเต็มแล้วน้องหนูนามาเก็บไว้อย่าทิ้งนะลูก ไป เลยจ้า
Jag lovar att det är dagens första bira. Ja, thank you.
เบาสักหน่อย พ่อเฮ็ดกับเขา
Ja,
วันคริสต์มาสเขากินอหย่างที่เรากินมีไข่แล้วก็ปลาคาเวียร์
Då sätter han plastpåsen. Det locket är sprucket.
ไข่
Ja, då gick det sönder på vägen hit.
ใส่กับ คาเวียร์
Nej, det var jag som spräckte.
แต่ว่านี่มัน ไข่ปลาคาเวียร์
Ja, det måste varit en spricka för jag tryckte bara så gick det av.
ค่ะเลอล่ม อันนี้ไข่ปลาเลอล่ม
Ja.
เราเป็น เราขาย อาหารฝรั่ง
Fan vad fint du har gjort, Andreas.
เอาโทษที่ขายอาหารฝรั่งเราขาย
Det är inte så avancerat, men det blev ju som det blev.
สิ่งของทุกอย่าง วัตถุทุกอย่าง
Det blev en klick på varje i alla fall.
กับร้าน อาหารทุกอย่างเนื้อทุกอย่าง เนื้อ
Kommer Simon säga,
เนื้อแล้ว
räkor på också.
Ja.
ซุ้มร้านอาหารใหญ่ๆเขาใส่เขาก็
Kommer du lägga räkor i en skål?
Ja, man ska ha majonnäsklick på en räka, va?
สั่งของน้ำเราอยู่ พูดมันนี้เราแต่งตัวรอได้แล้ว
Hörru, han ringde ju morsan igår och berättade hur man gjorde med Jansson också. Det måste ni göra imorgon, igår, det måste ni göra idag.
ไอ้ ตีนหมูเอาตีน หมูให้ข่อยซองกระปุก
Så de ska ligga över natten och dra sig.
ตีนหมู
Ja, han stod så här.
เรามาให้ข่อยซอง อัน
Undrar om mormor har gjort Jansson än? Ja, det kanske hon har. Alltså, man brukar göra det dagen innan ibland. Så.
เซ็ตแม่เลยน้องอยู่นะตีนมันเนี่ย กิน
Ja.
อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำอีกอย่างเนาะข่อยก็ลืมพี่น้อง หอมเสียบท้องเย็นจ้อยๆพุ่นละ
Jag gör det alltid.
Jag sa jag var nästan på jobbet.
ข่อยเสียพวกเจ้าเบิ่งเลยข่อยจะอวดข่อยจะอวดจานข่อยจะได้จานนี่
Ring och lärde henne göra det. Han var dit och hämtade Jonsson.
เซตหนึ่งเนี่ยแพงนี่ ตั้งความหวังเป่าจะเอาจานแล้วนี่แหละผู้หญิงเฮามันมักแต่ของงามๆจังซี่แหละ
Sen han började skolan.
คนละจอกสองจอก หอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะไปแล้ว
Nej, men alltså hur man ska.
บ้านๆค่ะ
Ja, det var lite tänk på gumman.
Ja.